ออกเต็มๆ แม่น้ำหนึ่ง ให้งวดนี้ชาวเน็ตเฮลั่นหลังประกาศรางวัลที่หนึ่ง เมียแจ๊สยกของจริง หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ออกรางวัลงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สองแสนเก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง พอสิ้นเสียงการออกรางวัลงานนี้ทำเอาบรรดาเซียนหวยถึงกับเฮกันลั่นโลกออนไลน์ เนื่องจากเลขของรางวัลที่หนึ่งที่ออก สองแสนเก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไปตรงกับเลขของเจ้าแม่หวยคนดัง แม่น้ำหนึ่ง ที่ก่อนหวยออกได้ไลฟ์โชว์เลขธูปปู่ โดยแม่น้ำหนึ่งมั่นใจมากว่าต้องถูกแน่นอน ซึ่งปรากฏเป็นตัวเลข สองเจ็ดเก้า โดยก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งเคยใบ้เลขเด็ดและถูกกันมาแล้วหลายงวดติด จนมาแวะในงวดที่แล้วไปและมาติดกันเทน้ำเทท่ากันสนั่นโลกออนไลน์ในงวดนี้ ด้านแม่น้ำหนึ่งโพสต์หลังหวยออกว่าขอโทษคนที่เล่นไม่ได้เพราะสาเหตุมาจากหนูจุดธูปเรื่องของการจุด หนูจุดและแจกแบบนี้มานานมากแล้วจะให้หยุดให้เลิกคงทำไม่ได้ที่สำคัญเลย ขอโทษกับเจ้ามือที่เจ็บกับงวดนี้ หนูไม่รู้หรอกเลขจะออกอะไรถ้าหนูรู้หนูจัดให้หกตัวเลยค่ะ รางวัลที่หนึ่งเน้นๆทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางและที่สำคัญไปเช็คได้ คนที่บอกหนูเป็นคนของกองสลากพูดไม่มีหลักฐาน เด็กมันจะไม่เคารพเอา สำคัญที่สุดเลยคือหนูชอบนั่งไลฟ์สดแต่หนูไม่ชอบออกสื่อหนูทำบุญทำงานทำทานทำอะไรก็ตามหนูไม่ชอบเลย หนูขอโทษทุกสื่อที่ให้ความเมตตาติดต่องานหนูมา แต่หนูไม่สะดวกจะไปตรงนั้นจริงๆขอบคุณนะคะ และขอโทษอีกครั้งขณะที่ชาวเน็ตและในโลกออนไลน์ต่างโพสต์ถูกหวยแม่น้ำหนึ่งกันเต็มเฟซบุ๊กในจำนวนนี้รวมถึงแจงปุณณาสา ภรรยาของแจ๊สชวนชื่นตลกดังได้โพสต์ข้อความด้วยว่าแม่น้ำหนึ่งของจริงและแคปชั่นว่า ยอมเจอไอดอลละละ